แล้วเราก็จะเพิ่มน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันได้เข้ากัน นี่ก็จะพาผู้ชมมาช้อนแหนไปด้วยกันเลยนะคะ แหนที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นแหนเป็ดนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแหนเขียว ซึ่งสามารถเอาไปเลี้ยงสัตว์ หรือว่าเอาไปปลูกต้นไม้ได้ เราก็จะเอาไปทำปุ๋ยอินทรีย์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกัน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาทำปุ๋ย เอ่อแหนที่บ้านเนี่ยมันเยอะนะคะ อย่างที่ป้าอ้อยเคยบอกว่าเคยลงไปช้อนแหนไม่รู้จะกำจัดแหนแบบไหน ก็ คิดขึ้นได้ว่าเออจะเอาแหนเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ยนะคะ เพื่อจะเอาไปใส่ต้นไม้ของเรา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเอ่อทำปุ๋ยแหนกันดีกว่า เราจะหมักแบบคล้ายๆแบบเหมือนปุ๋ยสดนะคะ ปุ๋ยเอ่อแหนนี่ก็ได้ไป ไปช้อนมาแล้วก็มาตากไว้แห้ง ได้นิดหน่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอใส่ถุงมือก่อน เอ่อเวลาทำเกี่ยวกับพวกดินพวกเอ่อปุ๋ยปรุงดินอะไรเงี้ย ควรใส่ถุงมือนะคะ จะสองชั้นหรือชั้นเดียวก็ได้ จะเป็นถุงมือยางหรือถุงมือแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้เราก็เอากระมังที่ไม่ใช้แล้วนะคะ เราก็จะมี ดิน ดินปลูกต้นไม้เนี่ย ก็จะใส่ไปเยอะนิดหน่อยนะคะ สักสองส่วน นี่ไม่ค่อยมีสารอาหารแล้วค่ะ เพราะว่าเอ่อ โคกบ้านป้าอ้อยอ่ะมันเป็นโคกเก่าโคกแก่ แล้วก็ไม่อาจจะมีเป็นกรดได้ นี่นะคะ ก็ใส่ลงไป สองส่วน เราไม่ได้ชั่งเป็นกิโลนะคะ แล้วอันนี้มูลวัว มูลวัว จริงๆมูลวัวอันเนี้ยมันตากแห้งมาแล้วนะคะ มูลวัวก็เป็นตัวช่วยให้ย่อยสลายง่ายขึ้น แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นแหน แหนสดหรือแหนแห้งก็ได้นะคะ แต่อันเนี้ยที่เมื่อวันนั้นเราไปช้อนมาแล้วเราก็เอามาตาก คือไม่ได้ตากวางผึ่งไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเฉยๆ เพราะว่าถ้าช้อนใหม่ๆเนี่ยน้ำมันจะเยอะ อันนี้ไม่มีน้ำแล้วนะคะ เห็นไหม ละเอียดยิบเลย ก็ดีอย่างหนึ่งนะไม่ต้องมาหั่น แล้วก็เขาบอกว่าแหนแดงเนี่ยมันมีประโยชน์สำหรับต้นพืชด้วย มันจะมีไนโตรเจนสูง ทำให้ต้นพืชหรือต้นผักใบเขียวเนี่ย เอ่อ เจริญงอกงามได้ไวขึ้น เราก็ใส่ไปเลย เยอะๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องตวงละ ก็อย่างที่บอกเวลาเราทำเกี่ยวกับเกษตรเนี่ย เราก็ไม่ฟิกว่าจะต้อง เท่านู้นเท่านี้นะคะ สามอย่างแล้วนะคะ ที่เราใส่ไปก็จะมี ทวนให้อีกทีหนึ่ง ก็จะมีดิน มีมูลวัว มีแหน
แหนเขียวหรือแหนแดงนะคะ แหนเขียวนี่ก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแหนเป็ดนะคะ ก็พวกแหนเนี่ยมันจะมีโปรตีนสูง
อันนี้เราก็จะเป็น รำนะคะ รำข้าว เขาบอกว่ารำข้าวเนี่ย มันจะเป็นตัวที่เพิ่ม ตัวเรียกให้ เชื้อมา เรียกความหวานมาแล้วก็ ทำให้มัน ย่อยง่าย เราก็จะใส่เป็นแค่นี้เลยส่วนหนึ่ง โรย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 ไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ไม่เห็นอีก เห็นแต่หน้าป้าอ้อย <laughs> จะได้แบบนี้ อย่าง ต่อไปก็เป็นอย่างที่ห้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวหัวเชื้อ อะไรอะ กากน้ำตาล
กากน้ำตาลนี่ก็จะช่วยในเรื่องปรับโครงสร้างดินให้จับตัวกันดีขึ้น แล้วก็มีความเป็นกรดเป็นด่างที่เหมาะสมกับในการปลูกต้นไม้
เหมือนเดิมเลยนะคะ โรยไปเลย หอมมากเลย รำข้าวกับ รำข้าวกับ น้ำกากน้ำตาลปนกันก็จะหอมหอม ท่านผู้ชมจะได้เห็นตอนเราเค้านะคะ จริงๆถ้าใช้นี่ก็ได้นะ เราก็จะเข้าแห้งๆแบบนี้ก่อน ไม่ถนัดอ่ะ เอามือแล้วกัน นี่ดูแหนดิ ไม่ต้อง เป็นเหมือนหญ้าสดเลยอ่ะ เหมือน อุ้ยหอม หอมรำข้าวกับกากน้ำตาลจังเลย รำข้าวก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนปลายข้าวอะค่ะ เราก็จะเอาดินเพิ่มไปนะคะ เพราะว่ามันทำแล้วมันไม่เต็มกระมังเนี่ย เวลาเราทำแล้วเราอยากทำให้เต็มกระมัง แล้วก็จะได้เอาไว้ใช้ในคราวอื่นๆได้เทไปเลย หมดเลย แล้วก็เพิ่มทุกสิ่งทุกอย่างมาหมดเลย แหนก็เพิ่มไปนะคะ แหนแดงเนี่ย แค่เอาไปโรย เอาไปลอยไว้ใน ในอ่างบอนอ่างบัวนะ มันจะมีธาตุไนโตรเจนปล่อยธาตุออกมาทำให้ต้นไม้เนี่ย เขียวขจีสด ตอนนี้ต้องใช้นี่แหละ ขอเพิ่มกากน้ำตาลไปนิดนึง รำข้าว แล้วเราก็จะเพิ่มน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มันได้เข้ากัน งั้นมันแห้ง ทุกอย่างแห้งหมดเลยค่ะ ก็คือเอาน้ำใส่ลงไปนิดหน่อยดินมันจะเป็นก้อนๆหน่อยนะคะ ยืนละ เริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะ แหนนี่แบบมันเล็กอยู่แล้วไง มันก็เลยจะเข้ากับดินได้ง่ายเลย ใส่ได้กับพืชทุกอย่างนะคะ ยกเว้นกล้วยไม้ <laughs> พืชผักสวนครัว จะเป็นต้นไม้ยืนต้นอะไรก็ใส่ได้ เดี๋ยวเราจะหมักไว้แค่สามวันก็เอามาใช้ได้เลย
เออเราก็ป้าอ้อยก็เริ่มพอจะ เป็นหลายๆอย่างลองทดลองทำ ปุ๋ยนู่นปุ๋ยนี้ ตอนแรกปุ๋ยหน่อกล้วย น้ำหมักหน่อกล้วยอ่ะจุลินทรีย์หน่อกล้วยอ่ะก็คิดว่าจะ หลายวันกว่าจะใช้ได้แค่สิบวันเจ็ดวันก็สามารถเอามาใช้ได้แล้วนะคะ แล้วต้นพืชนี่งามมากเลย ต้องคนให้มันเข้ากันนะคะทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลย ลำ ลำข้าว อากากน้ำตาลมันจะได้ซึมเข้าไปนะคะ ยังไม่พอใจ คนไปอีก เดี๋ยวเราลองดู ว่าใช้ได้หรือยัง ก้อนดินก้อนนี้ยังใหญ่เลย เราก็ลองกำดูนะคะ โอ้ยดีมากเลย มันดีกว่าปุ๋ยสดอีกนะคะเนี้ย กำง่ายง่ายเพราะว่าแหนนี่มันจะ เป็นอะไรที่นิ่มๆอยู่แล้วเนี่ย ไม่แตกแล้วนะคะ ก็ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอา กะละมังอีกใบหนึ่งปิดไว้เลยค่ะ เอาไว้ในที่ร่มไม่ให้โดน ไม่ให้โดนแสงไม่ให้โดนฝนนะคะ ตอนแรกก็ว่าเต็มกระมังนี่พอคลุกเคล้าแล้วเหลือ แค่ค่อนกระมังเอง คลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วเราจะเอาคลิปที่มีสาระดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะคะขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายวันนี้ก็คือทำปุ๋ยเอาแหนมาทำปุ๋ยค่ะ